ครับผมถึงหน้างานเรียบร้อยแล้วครับผม พร้อมที่สิลงแล้วครับ โอเคครับผมก็สิได้ขับลงให้เพิ่นแล้วครับผม มาฮอดจุดหมายปลายทางมาฮอดหน้างาน อ่า
โอ้ยมันยอด
ด้วยความปลอดภัยครับเดินทางครับผม
อ๋อ
เอามารับชมกันครับผมมารับชมเอารถลงแล้วครับผมถึงหน้างาน จุดหม้องเฮ็ดงานเฮ็ดการแล้วครับผม อ่าก็สิได้เอารถลงให้เพิ่นครับผมอ่ามารับชมครับ พอดีได้มือกล้องครับผมได้มือกล้องหน้างานพอดีครับผม ให้น้องๆหน้างานเพิ่นถ่ายให้ครับผม ได้โอกาสพอดีครับผม อ่ะคอยชมกันไปเรื่อยๆครับ คอยเดินลงครับผม นี่แหละครับหน้างานตรงข้ามแม่น้ำเจ้าพระยามาเลยล่ะครับผม ชุดหนึ่งเขาเจ้าก็เฮ็ดสะพานข้ามแล้วครับผมกำลังเจาะเข็มกำลัง ไอ้วางเข็มวางพื้นฐานไอ้ ที่เฮ็ดสะพานล่ะครับผม นี่ผมก็ได้เอามารถมาลงไว้ ให้เพิ่นเฮ็ด ปักเสาไฟฟ้าครับผมนี่ล่ะเสาต้นข้างๆนี่แหละครับผม เพื่อมันสิย้ายออกจากหม้องนี้ไปตั้งอีกจุดหนึ่งครับ
อ๋อยังไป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 
อ่ะรับชมครับผมคอยลงเรื่อยๆครับผม ลงจุดหน้างานอย่างปลอดภัยเนี่ยนะครับผม โอเคครับปลอดภัยทุกเส้นทางแล้วครับผม ถือว่าทำงาน เสร็จลุล่วงแล้วครับมื้อนี้ก็สิได้เดินทางกลับ ลงเสร็จเรียบร้อยแล้วก็สิได้เก็บ อ่าบันไดหยังรถขึ้นเรียบร้อยแล้วก็สิได้กลับแล้วครับผม ครับ สู่ บ้านพักบ้านเช่าแล้วครับผม ขอบคุณน้องๆครับผมขอบคุณน้องๆผู้ที่ถ่ายคลิปถ่ายหยังให้นะครับผม ได้โอกาสให้ใช้น้องเพิ่นถ่ายให้ครับ อ่ะ ก็สิได้ จบคลิปจบหยังไว้นะครับผมจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนล่ะครับ ก็ถือว่าขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมครับผม สวัสดีครับ
ปิดเลยบ่